โดนดราม่าเทียบชั้นรุ่นพี่มาแทนโบเมลดา เปิดบ้านพิ้งค์พลอย ปภาวดี ช่วงแรกไม่ดัง เกือบถอดใจ เผยสัมพันธ์ยูโร ยศวรรธน์ ทำแฟนคลับใจเสีย ขึ้นแท่นนางเอกสุดฮอตอีกคนของวงการ สำหรับพิ้งค์พลอย ปภาวดี ชาญสมร สาวรอยยิ้มสะกดใจที่ตอนนี้กระแสความปังมาแรงอย่างต่อเนื่อง โดยตอนนี้มีละครปางเสน่หาที่ on air อยู่ แล้วก็มีเคหาสน์นางคอยที่กำลังถ่ายทำอยู่ กับกระแสโด่งดัง คู่จิ้นยูพิงค์ที่กำลังมาแรง เจ้าตัวยอมรับดีใจ ตอนแรกไม่คิดว่ากระแสตอบรับจะดีมากขนาดนี้ แต่แฟนๆทุกคนชอบกันมาก ก็ทำให้เธอหายเหนื่อยเลย พร้อมตอบเรื่องหัวใจกับหนุ่มยูโรที่แฟนคลับเชียร์กันมาก พร้อมชายหนุ่มยังเคยเอ่ยชม ว่าน่ารักตรงสเปค เจ้าตัวเผยว่า หนูไม่รู้ค่ะ เอาจริงๆ หนูเป็นผู้หญิงก็ไม่รู้หรอก ถ้าผู้ชายไม่ได้พูดว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ เราเป็นผู้หญิงก็พูดเยอะไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดใจไม่ได้ปิดกั้นใครทั้งนั้น ทั้งในและนอกวงการเลยนะคะ เข้ามาคุยได้ ไม่ซีเรียส ว่าอย่านะ อย่ามาคุยกับฉัน ภายนอกอาจดูนิ่งๆ แต่ถ้าได้รู้จักจริงๆ ก็คุยได้ friendly friendly ค่ะ พร้อมเปิดเผยว่าเส้นทางกว่าจะเข้ามาสู่วงการบันเทิง ใช้เวลาหลายปี ตอนนี้รู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งเริ่มต้น เป็น gen ใหม่อยู่เลย เพราะว่าระหว่างทางยังมีอะไรอีกเยอะ ทางข้างหน้าก็ยังมีอะไรอีกมากเหมือนกัน เริ่มต้นทำงานด้วยอายุเพียง สิบแปด ปี ละครเรื่องแรกที่เล่นเต็มตัวก็คือ ขิงก็ราข่าก็แรง คิดว่ายากมาก บทค่อนข้างโตกว่าตัวจริงเยอะ ก็มีบ้างที่รู้สึกท้อ แต่ก็อยากทำให้มันดี และก็ผ่านมาได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวเปิดเผยว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบการแสดง แต่รู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดี และอยากที่จะออกไปเรียนรู้เพิ่มเติม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวพิ้งค์พลอยด้วยนะคะ